สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ในบทนี้เราได้อ่านเรื่องโลกร้อนกันจบไปแล้วใช่ไหมคะและนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดจากทักษะภาษาไปแล้วและรู้แล้วว่าสาเหตุจากโลกร้อนมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างและในวันนี้เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในหนังสือภาษาปาฐีกันนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่านสระ อัวอ่านว่าอัว อ่านแจกลูก ออัวตัว บออัวบัว ออัวอัว ถออัวถัว สออัวสัว หออัวหัว มออัวมัว รออัวรัว วออัวหัว สระอัวมีตัวสะกดลดรูปไม้หันอากาศเหลือพยัญชนะกับวอแหวนและตัวสะกดนะคะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะนักเรียนดออัวงอดวงหอหัวหอหวงงออัวงองวงบออัวมอบวมสออัวมอสวมนออัวมอนวมบออัวกอบวกพออัวกอพวกลออัวกอลวกออัวนออวนสออัวนอสวนชออัวนอชวน ออัวยออวยสออัวยอสวยรออัวยอรวยปออัวดอปวดขออัวดอขวดนออัวดอนวดบออัวบอบวบขออัวบอขวบคออัวบอควบ นักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่านสะกดคำคำว่าตัวตออัวตัว คำว่าขั้วขออัวขัวไม่โทขั้ว คำว่าช่วยชออัวยอช่วยไม่เอกช่วยคำว่ากลัวกอลออัวกลัวคำว่าครัวคอรออัวครัว คำว่าหลวงหอลออัวงอหลวงคำว่ากล้วยกอลออัวยอกล้วยไม้ถูกกล้วย ต่อไปเรามาอ่านคำและสังเกตเสียงสระกันนะคะ ตออัวตัวหอหัวหัวมออัวมัวปออัวดอปวดพออัวกอพวกรออัวยอรวยน่ากลัวตัวบางช้างหลวงหวงแหนแสนสวยช่วยกันฟันร่วงห่วงหนักชักชวนสวนสัตว์ตัดลวดขวดน้ำ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ บัตรแข็งอ่านว่าบัตรแข็งไม่ออกเสียงตัวรอเรือนะคะมหาสมุทรไม่ออกเสียงรอเรือเช่นกันสัตว์ร้ายวอแหวนการันจะไม่ออกเสียงโทรทัศน์นอหนูการันจะไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ มนุษย์อ่านว่ามนุษย์ วิทยาศาสตร์อ่านว่าวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ออกเสียงตัวต่อเต่ารอเรือนะคะคำว่ามนุษย์ก็ไม่ออกเสียงตัวยอยักษ์นะคะเพราะใส่การันไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันเลยนะคะนักเรียน อ่านคำสังเกตสระและเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียงนะคะ รสชาติอ่านว่ารสชาติ ภูมิใจอ่านว่าภูมิใจ สาเหตุอ่านว่าสาเหตุ พืชพันธุ์อ่านว่าพืชพันธุ์ ธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาติ ซึ่งคำเหล่านี้เราจะไม่ออกเสียงสระอิและสระอุนะคะ หรือคำที่มีตัวการัน ซึ่งเราเคยได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะนักเรียน ซึ่งปลายภาคนี้คุณครูจะออกสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ฝึกอ่านประโยค ฝนตกหนักจนน้ำท่วม ครูกิติพาเด็กๆไปห้องสมุด ก๊าซพิษทำให้โลกร้อนมากขึ้น บนภูเขาน้ำแข็งมีหมีขั้วโลกหลายตัว พวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้ และจะไม่ทำลายป่า และกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนสะกดคำแจกลูกลงในสมุดทั้งหมดสิบคำ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ และวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็คุณครูขอจบแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ